สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันหยุดอีกหนึ่งวันเป็นวันชดเชยวันแม่แห่งชาตินำท่านผู้ชมไปรับชมการฝึกซ้อมฟุตบอลของ โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ในรุ่นอายุ สิบสี่ ปี เพื่อเตรียมความพร้อมการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือเฮดโค้ชอาจารย์มนชัยปัญญุเบกษาควบคุมการฝึกสอนด้วยตนเองอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว ใช้เวลาทำการฝึกซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมง และนำนักกีฬากลับที่พัก ในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบห้า สิงหาคม โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์จะเปิดเพลงเกือกกับโรงเรียนพระแม่มาลีสาธร รอบ หกสิบสี่ ทีมประเภททั่วไป เริ่ม battle เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีณสนามเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ หกสิบ พรรษา สนามสอง สนามหญ้าเทียม อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ขอเชิญผู้ปกครองสาวกกองเชียร์โรงเรียนกีฬานครสวรรค์ ร่วมชมและร่วมเชียร์ให้กำลังใจนักเตะกันเยอะๆนะครับในวันพรุ่งนี้
เส้นทางจะไกลแสนไกลยังไงก็ไม่หวั่น
ที่เราต้องทำคือหน้าที่โดยโดยลักษณะของหน้า
จะฝันสู่เส้น
หนึ่ง มึงต้องเก็บบอลแล้วก็
ชัย
ทำเลไปที่พื้นที่สุดท้ายมึงต้องเล่น
คู่แข่ง ไม่ใช่ศัตรู
ต้องเล่น ริมด้วยแล้ว
รู้เขา
แล้วไม่ใช่บอลนะเขาให้มาข้างหน้ามึงก็ล็อกกลับแล้วก็เขาอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้เนี่ย
รู้เราเข้าใจ จะไปได้ไกลกว่าใครสุดใจที่ฝัน ผ่านวันที่เคยปวดร้าวร้อนหนาวเพื่อยืน จะถึงเส้นทางสู่ดาวพรางพราวอย่างสำคัญ ทุ่มเทและยอมอดทน ฝึกตนฝึกกายไม้มั่น เพราะฉันนั้นคือนักสู้แห่งเจ้าพระยา องอาจเหมือนดังมังกร สะท้อนหัวใจยิ่งใหญ่ ไม่เกรงอุปสรรคใดเกรียงไกรเทียมฟ้าฟ้า พญามังกรซ่อนฤทธิ์